ตามหลักฐานนะครับเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยรู้จักการทำแผนที่มาเป็นเวลากว่า แปดพัน ปีแล้วนะครับ โดยแผนที่เก่าแก่ที่มีการค้นพบนะครับอยู่ที่กรุงอังการาประเทศตุรกีหรือว่าตุรเกียนะครับในปัจจุบันนะอายุประมาณ หกพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ส่วนแผนที่ของชาวบาบิโลเนียนเนี่ยทางตอนใต้ของเมโสโปเตเมียมีอายุประมาณ ห้าพันห้าร้อย ปีนะครับ ซึ่งตัววัสดุที่ใช้วาดใช้เขียนแผนที่เนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ บางก็เขียนขึ้นบนแผ่นดินเหนียวนะครับ บางก็เขียนบนหนังสัตว์แผ่นไม้ต่างๆ ไม่เฉพาะชาวตะวันตกเท่านั้นนะครับที่มีการทำแผนที่ชาวเอเชียอย่างพวกเราก็มีการทำแผนที่นะครับ น่าจะเดากันไม่ยากนะครับ ประเทศที่ทำแผนที่ก็คือประเทศจีนนะครับ ส่วนในไทยนะครับ แม้ว่าตามประวัติศาสตร์กระแสหลักนะครับ เราจะมีราชธานีแห่งแรกก็คือสุโขทัยนะ แต่ว่าไม่ได้ปรากฏการทำแผนที่มาก่อนนะครับ แผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดที่แสดงพื้นที่ที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยก็คือแผนที่รามูซิโอนะครับ ที่แสดงที่ตั้งของเมืองเชียงใหม่นะ ซึ่งตัวนี้นะครับวาดลงบนแผ่นไม้ ส่วนในพื้นที่ของภาคกลางนะครับ แผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดเชื่อว่าเขียนขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทำโดยบาทหลวงชาวฝรั่งเศสอีกนะครับในปี สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ตัวนี้แหละถือว่าเป็นแผนที่อาณาจักรสยามฉบับแรกในยุคแรกๆอาณาจักรในแถบที่เป็นบริเวณไทยในปัจจุบันนะครับหรือว่าอยุธยาเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรากฏบนแผนที่โลกนะครับ โดยเราปรากฏในแผนที่โลกครั้งแรกเนี่ยเชื่อว่านะครับเชื่อว่าในพศ สองพันสอง นะครับโดยบาทหลวงเมาโรนะครับนักเขียนแผนที่ชาวอิตาลีเขียนแผนที่ให้พระเจ้าอัลฟองโซที่ห้าแห่งโปรตุเกสซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวต้นฉบับเนี่ยเชื่อว่าได้สูญหายไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ตัวสำเนาเท่านั้นโดยตอนนั้นเรียกกรุงศรีอยุธยาว่าเชโนนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าคำว่าเชโนเนี่ยมาจากภาษาอาหรับนะครับที่พูดว่าชาริเนานะครับซึ่งหมายถึงเมืองใหม่โดยได้พูดเกี่ยวกับรายละเอียดของเชโนหรือว่าอยุธยาไว้นะครับว่าใช้ระยะเวลาเดินทางทางบกเป็นเวลาราวหกหรือเจ็ดวันบนฟากหนึ่งของแม่น้ำเชียโนหรือคงคานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะพบผู้คนอาศัยอยู่เรียงรายตลอดเวลาเดินทางราวสามสิบวันส่วนอีกฟากของแม่น้ำก็เต็มไปด้วยบ้านเรือนปราสาทและพระราชวังที่วิจิตรตระการตาหลังจากนั้นนะครับสยามก็ปรากฏในแผนที่โลกอีกหลายฉบับเลยเช่นแผนที่ของชาวโปรตุเกสนะครับฟรานซิสโกโรดริเกสนะครับนักเขียนแผนที่แล้วก็คนนำร่องของกองเรือโปรตุเกสเนี่ยเขียนขึ้นหลังจากนั้นประมาณห้าสิบกว่าปีนะตรงกับสมัยพระรามาธิบดีที่สองส่วนแผนที่โลกฉบับแรกเลยที่เขียนชื่อบ้านเมืองเราว่าสยามจริงๆนะครับคือแผนที่ที่เขียนโดยชาวยุโรปนะครับในปี สอง พันเจ็ดสิบแปด ตรงกับสมัยพระชัยราชาธิราชนะครับ ไม่ปรากฏชื่อผู้เขียนนะ แต่ว่าในแผนที่ระบุไว้เลยนะครับว่าคือสยามนะ เอส ไอ เอ เอ็ม แต่อย่างที่บอกไปนะครับ แม้ว่าเราจะปรากฏบนแผนที่โลกแล้ว แต่ว่าเราอะตัวเราเองนะครับ ยังไม่เคยทำแผนที่ของอาณาจักรเราจริงๆนะครับ มีแต่เป็นตัวแผนที่ในการที่จะแสดงเส้นทางเดินทัพต่างๆเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามามากนะครับ ทั้งโปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศสนะ มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการเขียนแผนที่นะครับ ดังนั้นก็เลยอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เลยจัดเขียนแผนที่ที่สำคัญฉบับหนึ่งนะครับ โดยบาทหลวงชาวฝรั่งเศสนะครับ หลังจากนั้นก็มีตีพิมพ์มาอีกนะครับ ชองกูโตแลงก็ได้พำนักอยู่ที่ชานเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ได้เขียนแผนที่นะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจที่ตั้งแล้วก็ภูมิประเทศต่างๆของอยุธยา อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับของการทำแผนที่ของบ้านเรานะครับ ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกก็ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ในยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีการทำแผนที่มาก่อนนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ